ปีใหม่นี้ เตรียมพบกับช่างแอร์ในตำนาน ที่มีภารกิจหลักคือการกินฟรี
ตีเจอพวกพี่หนันไปงานฉลองรับปริญญาลูกภาษีด้วย พี่หนันนี่รู้จักคนเยอะเนาะ
รู้จักที่ไหนเราลายนั้นอะไปเนียนกินฟรีกับเขาอะดิ
พวกเองเป็นใครวะเนี่ย
ผมนันไง นันเคยมาซ่อมแอร์ให้ลุงไง
เรารู้จักกันเหรอ
คนสนิทกันลุง
มันสนิทตอนไหนวะ
อยากมาอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
พี่ พี่เชิญพวกนี้มาเหรอ
อืมไม่รู้จักเลย
เจ๊จิม
พวกมึงเป็นใครอ่ะ
จำหนันไม่ได้อ่ะ
อย่าจับจิ๋มค่ะ
ว่าอยากจะทราบแล้วกันนะว่าพวกหรือเนี่ยเป็นใครเป็นใครกันวะ เห็นยักษ์ว่าตายเนี่ยมาทุกงานเลย
นันเอง
นางไหนวะ
ช่างแอร์ในตำนานน่ะ
Happy New You แซ่บสนั่นยันว่าง
พี่จะไปงานบ้านเขาทำไมฮะ คนรู้จักก็ไม่ใช่
กูรู้จักกูเคยไปซ่อมแอร์
เฮ้ย การที่พี่เคยไปซ่อมแอร์กับเขาไม่ได้แปลว่าพี่รู้จักกับเขาไม่สำคัญ
เฮ้ย กูจะนาน
มึงไม่เกี่ยว ไอ้สัตว์
นี่คือมหกรรมความบันเทิงต้อนรับปีใหม่
ลุงก็บอกให้เอาอันนี้ไงบอกว่าถวายพระ
ทำไงทำไง ตายแล้วทำไงทำไง งานบุญกูวุ่นวายชิบหายหมดแล้ว
งานบุญเนี่ยพูดหยาบสิครับ
เอองานบุญกูวุ่นวายชิบหายหมดแล้วครับ
ลื่นหู
สามสิบธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์